ในเวลานี้นะคะเชื่อว่าทั่วโลกกำลังจับตามองไปที่ไต้หวันนะคะกับการเดินทางเยือนครั้งสำคัญของแนนซี่เพโลซีค่ะก็กำลังลุ้นใจจดใจจ่อกันอยู่นะคะว่าท้ายที่สุดแล้วเธอจะสามารถเยือนไต้หวันได้สำเร็จหรือไม่นะคะล่าสุดทางด้านของสื่อกบไทม์นะคะบก.ค่ะได้ออกบทวิเคราะห์นะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากแนนซี่เยือนไต้หวันสำเร็จนะคะซึ่งเขาก็มองว่าทางด้านของ PLA นี่แหละค่ะก็จะส่งเครื่องบินขึ้นไปรับแนนซี่นะคะไปหิ้วปีกแล้วก็เชิญเข้าไปให้ landing ที่จีนแผ่นดินใหญ่ละค่ะซึ่งบก.ของกบธรรมก็มองว่าอย่างนั้นนะคะเมื่อคืนนี้ค่ะสีจิ้นผิงกันนะคะก็เพิ่งหารือกับโจไบเดนสดๆร้อนๆเลยนะคะคุยกันความยาวสองชั่วโมงเลยค่ะผิดพลาดนะคะที่เดากันว่าประเด็นหลักในการคุยเนี่ยจะน่าจะเป็นเรื่องของการลดหย่อนภาษีที่สหรัฐต้องการในเวลานี้นะคะเพื่อที่จะลดค่าเงินเฟ้อในประเทศค่ะแต่ผิดโผค่ะประเด็นหลักนะคะกลายเป็นเรื่องของไต้หวันการเยือนของแนนซี่ในครั้งนี้แหละค่ะโดยสีจิ้นผิงนะคะประกาศเลยค่ะว่าอย่าเล่นกับไฟนะคะก็สื่อต่างประเทศทุกๆสำนักก็พาดหัวเดียวกันหมดเลยนะคะถ้าใครที่ติดตามข่าวต่างประเทศเนี่ยจะทราบดีเลยล่ะค่ะจีนเองก็ส่งคำเตือนไปถึงไบเดนนะคะ ว่าอย่าเล่นกับไฟค่ะเพราะว่าไฟร้อนทีเดียวนะคะแนนซี่เองค่ะก็ถูกเฉลยนะคะว่าเขาต้องการที่จะเยือนไต้หวันในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะลงเลือกตั้งหาเสียงกลางเทอมซึ่งเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวของเธอนั่นเองล่ะค่ะหมายออกมาแล้วนะคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะเธอมีกำหนดการที่จะเดินทางเยือนเอเชียใต้ครั้งสำคัญในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะไปที่ญี่ปุ่นค่ะไปมาเลเซียนะคะไปโซลค่ะเกาหลีใต้แล้วก็สิงคโปร์ด้วยนะคะแล้วก็ติ่งอยู่ที่ไต้หวันเนี่ยแหละค่ะซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาแล้วก็การพิจารณานะคะว่าท้ายที่สุดแล้วเธอสามารถที่จะเดินทางไปเยือนไต้หวันได้หรือไม่ในคราวนี้นะคะคราวที่แล้วก็รอดไปค่ะเพราะว่าเธอมีผลตรวจเป็นบวกนะคะแต่คราวนี้เนี่ยต้องดูว่าเธอจะหาทางลงยังไงนะคะก็รอลุ้นกันอยู่ค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างซึ่งทางด้านกองทัพก็ออกมาเคลื่อนไหวอย่างแข็งขันทุกวันเลยนะคะแล้วก็ประกาศเลยค่ะพร้อมที่จะเป่านกหวีดทุกเมื่อนะคะโดยเขาได้มีการแกะบทสัมภาษณ์ออกมานะคะซึ่งเป็นภาษาจีนค่ะแล้วก็ทับศัพท์ออกมาเป็นภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่าเอ่อเป็นภาษาทางการทูตที่เขาเรียกว่ายันเซิน ยี่ไตนะคะถ้าอ่านไม่ผิดนะคะท่านผู้ชมซึ่งก็สรุปแปลความหมายได้เอาไว้นะคะนั่นก็คือว่าพร้อมที่จะเป่านกหวีดทุกเมื่อค่ะส่วนทางด้านของทะเลจีนใต้นะคะสหรัฐเองก็ได้ส่งเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Ronald Reagan นะคะถอยออกมาจากสิงคโปร์สดๆร้อนๆเลยค่ะเมื่อวานนี้นะคะเตรียมที่จะเดินทางจุดหมายปลายทางก็อยู่ที่ช่องแคบไต้หวันละค่ะก็คงต้องลุ้นกันอยู่นะคะตอนนี้ว่าแนนซี่จะสามารถเดินทางเยือนไต้หวันได้สำเร็จมากน้อยเพียงใดและจีนจะรับมือกับเหตุการณ์ครั้งนี้อย่างไรค่ะ